ก็ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ คลิปนี้ผมก็พามา หว่านแหครับน้ำไหลเนาะ อยู่ในจุดน้ำไหลลงห้วยทับทันเนาะ น้ำห้วยหนองกุดหวายไหลลงห้วยใหญ่ห้วยทับทัน เนี่ยครับ วันนี้ก็มา ผู้เดียวกันครับหมู่เพิ่นขึ้นไปแล้ว ปลาบ่ได้ปลาบ่ขึ้นครับวันนี้ ตอนนี้ก็เห็นปลาซิวอ่าวอยู่ครับ เห็นปลาซิวเล็กเนาะเห็นปลาเล็กอยู่ฝูงหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวรอ ว่าจะมีฝูงปลาใหญ่ออกมาไหมเนาะ มากับลูกสมุนอีกสองตัวเนาะ ไอตัว ขี้ดื้อนี่ ก็สำหรับเงินหมื่นเงินแสนถ้าใครเข้าก็ยินดีด้วยครับก็ได้จับจ่ายใช้สอยเนาะในชีวิตครอบครัวในชีวิตประจำวัน ได้ซื้อข้าว เขากินเนาะสำหรับคนไม่มีเหมือนผมเนาะถ้าผมได้ผมก็ซื้อข้าวเขากินเนาะ ทำไร่ทำนาก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ ก็ยินดีด้วยครับสำหรับ คนที่ได้รับเงินหมื่นเนาะ ยินดีด้วยทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอก่อนเนาะ ก็ให้รัฐบาลเขา ช่วยเหลือได้ทุกกลุ่มทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ ยืนรอดูว่าจะมีปลามาทอน้ำมาเล่นน้ำหรือเปล่าเนาะ หรือว่าปลาจะขึ้นไหม เนี่ยครับในจุดที่หว่านแหก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยปลาเล็กๆครับเนี่ย ฝูงปลาเล็กเนาะ ตอนนี้ก็มีฝูงปลาเล็ก นะนี่มามาอยู่ในจุดนี้เนาะ ฝูงปลาเล็ก น้ำก็แดดส่องก็จะใสหน่อยนะ ก็ จะมีฝูงปลาออกมาทอน้ำเป็นฝูงใหญ่ไหมเนาะเดี๋ยวรอชมกัน ตอนนี้ก็มีแค่ปลาเล็กเนี่ยครับปลาตัวเล็กๆว่าย ว่ายเล่นน้ำในจุดนี้เนาะ ฝูงปลาเล็กๆ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีฝูงปลาใหญ่ออกมาทอน้ำไหม ตอนนี้เสียงคน เข้าป่าหาของป่าก็เยอะครับหาเห็ดป่าเนาะ ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับการรอว่า จะได้หว่านแห เอาปลากับเขาเนาะ ตอนนี้ผมก็ อยู่คนเดียวเนาะสำหรับในป่า ที่หว่านแหเนาะ <coughs> ก็ยืนจ้องมองว่าจะมีฝูงปลาออกมาทอน้ำไหม ถ้ามีเราก็จะได้จับแหหว่านกับเขาเนาะ เผื่อจะมีปลาขึ้นมาจากห้วยใหญ่ห้วยทับทันเนาะ ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาห้วยหนองกุดหวายเนาะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ก็สำหรับ อี พี แรกก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะถือแห ไว้รอดู ก็มาคนเดียวเนาะไม่มีใครถ่ายให้ก็ต้อง จับโทรศัพท์ถ่ายเองก็พักไว้ก่อน อี พี หนึ่งเนาะสำหรับ อี พี สองค่อยดูว่าจะมีผลงานไหม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ